มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดรายชื่อ สิบเอ็ด คู่ ten Fight สิบ ซีซั่น สอง มีผู้หญิงด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเวทีที่ใครหลายคนต่างรอคอย เมื่อซีซั่นที่หนึ่งเปิดตัวอย่างอลังการจนหลายคนถามถึงซีซั่นที่สอง ทำให้ผลการกดดันเป็นจริงจนเกิดปรากฏการณ์ซีซั่นที่สองนะคะ โดยวันนี้ทีมงานสยามนิวได้เปิดตัวนักชกทั้ง สิบเอ็ด คู่ โดยสำหรับการรายงาน รายการ ten Fight สิบ ค่ะ ทางช่อง Workpoint เป็นการเอาคนดังของวงการต่างๆลงสังเวียนขึ้นชกกันจริงจังนะคะ ซึ่งล่าสุดเช้าวันนี้ ยี่สิบสี่ กันยายน หกสาม ก็ได้มีการจัดบวงสรวงต้อนรับซีซั่นที่สอง โดยได้สองโค้ชคนเดิม อย่างแมทธิวดีน ทีมขาวแล้วก็อองตวนปินโตทีมดำ ซึ่งซีซั่นนี้จะพีคดุเดือดเข้มข้นขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ กับสโลแกนใหม่ที่ว่าชกจริงเจ็บจริงยิ่งกว่าเดิม และในวันนี้ยังได้มีการเปิดตัวนักชกทั้ง สิบเอ็ด คู่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่หนึ่ง ดอมเหตระกูลทีมดำปะทะอาร์ตพศุตม์ทีมขาว คู่ที่สอง เปวงไม้ทีมดำปะทะนัทเทพหัสดินณอยุธยาทีมขาวค่ะ แค่สองคู่แรกก็น่าติดตามแล้วนะคะ และคู่ที่สามค่ะ ซีดี กันทีทีมดำปะทะวิกเตอร์ ชัชวิทย์ทีมขาว คู่ที่สี่นะคะ เชียร์ที่คำพรทีมดำปะทะเจี๊ยบละนาทีมขาวค่ะ ส่วนคู่ที่ห้านะคะ เจมส์ กิจเกษมทีมดำปะทะ แน็กชาลีทีมขาวค่ะ คู่ที่หกนะคะ บอลอัศนัยทีมดำปะทะ เต้ นันทสัยทีมขาว ส่วนคู่ที่เจ็ดนะคะ เจ๋งบิ๊กแอสทีมดำปะทะรีซอร์ธีระเทพทีมขาวค่ะ นักบอลปะทะกับนักร้องนะคะ คู่ที่แปด เน็ตไมเมดเน็ตนะคะ ทีมดำปะทะทันธนากร ทีมขาวค่ะ ส่วนคู่ที่เก้า เขตธาราเขตทีมดำปะทะ ตุ่มตามยุทธนาทีมขาว คู่ที่สิบ กำปั้นบาซูทีมดำปะทะหนุ่มคงกระพันทีมขาวค่ะ คู่ที่สิบเอ็ด รัศมีแขฟ้าเกื้อล้นทีมดำปะทะเอกทิตินันทีมขาวค่ะ คู่สุดท้ายนี้ทีเด็ดนะคะ อย่าลืมติดตามชมติดตามเชียร์กันด้วยนะคะ ซีซั่นนี้รับรองมีเดือดแน่ค่ะ ดูจากแต่ละคู่แล้วไม่มีใครยอมใครจริงๆค่ะ ขอขอบคุณ ten Fight สิบ และขอขอบคุณสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ